สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโบสถ์นะ ไม่ต้องตกใจปากนะ ปากเพิ่งทำมาวันนี้วันที่สาม บวมนิดนึงเพราะว่าแอบกินของแสลง ที่นี่จะบอกว่าลมเย็นมาก สงบมากเพราะว่าวันธรรมดา เดี๋ยวจะให้ดูวิว ที่ชอบมานะ เพราะว่าวัดที่เนี่ยติดริมแม่น้ำ อ่า ดู คือนั่งชิลๆ นั่งแบบแอบเหงาคนเดียว มีเรือขนทรายด้วย แต่ว่าทวนน้ำมาช้ามาก มีปลา น้ำแรงอยู่นะ ดูปลายังว่ายแบบว่าปลาว่ายเพลินน้ำแบบ ปลาน้อยหน่อยเพราะว่าไม่ได้ให้อาหารปลา ฝั่งนู้นเป็นร้านอาหาร เคยไปนั่งกินอยู่ตรงนู้น ทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่ อาหารอร่อยด้วย น้ำแรง ต้องจับโทรศัพท์ดีๆ เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง น้ำแรงมาก